ต้องบอกไว้ก่อนว่าเลนส์ที่มันให้มาเนี่ยที่ผมชอบสุดนะคือเลนส์64 ล้าน ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเวลาคุณไปถ่ายรูปมาเนี่ยคุณจะเห็นได้เลยว่าโดยเฉพาะกลางคืนนะเทียบกับ samsung อ่ะโอ้โหแบบเฮ้ยชนะ samsung เฉยไม่รู้สิคือเอาไปเล่นเกมมาชอบอ่ะงงเหมือนกันว่าทำไมถึงเล่นเกมแล้วชอบกว่า Nord ทั้งที่ Nord เนี่ยมันให้มาเป็น Snapdragon 765นึกว่ามันควรจะฟินกว่านี้ถูกปะแต่ตอนนี้เล่นเกมได้ฟินกว่าเฉยเลย <laughs> ไปขับรถเมื่อเช้าแล้วก็ลองเปิดไอ้ตัวนี้มันดูครับอยู่ไหนละนี่คุณดูเขียวทั้งกระดานน่ะคือแบบเฮ้ยเปิดปุ๊บติดปั๊บแล้วเขียวหมดเลย
I wanna take you to a place not very far from here.
ครับสวัสดีทุกท่านทางบ้านนะครับก็กลับมาเจออีกครั้งกับการรีวิว OnePlus Nord CE 5G นะครับหรือว่าตัว OnePlus Nord Core Edition นั่นเองนะครับซึ่งถ้ามีสักตอนใดตอนหนึ่งของคลิปนี้ที่ผมเรียกว่า OnePlus Nord นะครับก็โปรดจงรับรู้ไว้ว่ามันคือ Nord CE แล้วกันเพราะว่าผมติดชื่อมันมากนะครับถ้าเกิดเผลอเรียกขออภัยด้วยนะครับ Nord CE 5G หรือว่าตัว Core Edition ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นรุ่นน้องของ OnePlus Nord นะครับที่ออกมาในปี 2020 ตอนปลายปีละนะครับซึ่งตัวนั้นเนี่ยมันมีความคุ้มค่าในตัวสูงมาก สิ่งหนึ่งที่ OnePlus ไม่เคยทำมาก่อนเลยคือการใช้งานประกอบใช้ฮาร์ดแวร์ของพวก flagship นะครับในราคา 15,000 ทุกคนคือฮามาก เพราะว่า OnePlus ปกติไม่ขายมือถือราคาถูกนะครับพอเขาทำ Nord ตัวแรกออกมาเนี่ยครับกระแสตอบรับดีนะครับพอผลตอบรับดีปุ๊บเนี่ยนะครับเขามี gen ถัดมาก็คือตัว Core Edition หรือว่าตัวรุ่นน้องของ OnePlus Nord อีกทีหนึ่งออกมานะครับสเปคโดยคร่าวๆแล้วก็ของแถมอุปกรณ์ในกล่องเนี่ยนะครับผมทำคลิป unbox ไว้ให้แล้วนะครับสามารถไปดูได้ที่คลิปนี้นะครับคลิปรีวิว OnePlus Nord CE เนาะวันนี้จะมาเล่าการใช้งานเพียวๆเลยว่าเฮ้ยไปอยู่กับน้องเข้ามาเนี่ยประมาณ 2 อาทิตย์นะครับมีอะไรที่เราชอบบ้างมีอะไรที่เราไม่ชอบบ้างนะครับก็ลองดูไว้แล้วกันเนาะผมทดสอบมาค่อนข้างเยอะและถ้าเกิดว่าใครใช้งานเครือข่าย ais อยู่แล้วหรือว่าอยากจะเปิดซิมใหม่อยากใช้งาน 5G อะไรเงี้ย OnePlus กับ ais เขาไปจับมือกันนะครับคุณสามารถที่จะไปซื้อเครื่องติดโปรราคาเครื่องจาก 13,000 เงี้ยมันจะเหลือประมาณ 5,990 อยู่ประมาณนี้นะครับใช้รายเดือนเริ่มต้นก็699 นะครับได้เน็ตมาประมาณ 50 กิกแล้วนะครับซึ่งเยอะมากนะครับเป็น 5G เนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดโปรโมชั่นไว้ให้ข้างล่างนี้แล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าคุณซื้อผ่าน AIS Store ออนไลน์นะครับคุณจะได้รับของแถมมูลค่าประมาณ 7,000 กว่าบาทคือมีทั้งตัวหูฟัง True Wireless มีทั้งตัว box set ของแถมมีทั้งบัตร VIP card ประกันหน้าจอแตกอะไรเงี้ยให้กลับไปด้วยนะครับคือซื้อไปแล้วเนี่ยพร้อมใช้งานอ่ะสเปคโดยคร่าวๆ OnePlus Nord CE นะครับมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.43 นิ้วนะครับความละเอียดเป็น Full HD Plus Refresh Rate ให้มาเป็น 90 Hz นะครับจอเนี่ยเป็น Full HD AMOLED Touch ดีมากนะครับค่าขอบเขตสีสูงมากนะครับรองรับ HDR10 ทั้งในเวอร์ชั่นปกติและการดูหนังผ่าน Netflix ซึ่งโดย rate ราคานี้เนี่ยเท่าที่ผมเล่นมาทั้ง Samsung ทั้ง Vivo Oppo นะครับไม่มีใครเปิด HDR ได้ใน Netflix ยกเว้นรุ่นนี้ครับในราคาที่เท่ากันนะ CPU นะครับให้มาเป็น Snapdragon 750 5G นะครับเป็นชิป 5G ตัวใหม่นะครับที่ต่อยอดมาจาก Snapdragon 765 นะครับเน้นประหยัดพลังงานมากขึ้น แล้วก็ Optimize ให้มันนิ่งแล้วก็เสถียรมากขึ้นนะครับ RAM กับ ROM เนี่ยให้มา 2 ความจุก็คือ RAM 12 กับ RAM 8 นะครับ Storage ก็ให้มา 256 กับ 128 นะครับซึ่งสีที่เอาเข้ามาขายในบ้านเราเนี่ยมี 2 สีคือสี Blue Void กับสี Charcoal Ink นะครับถ้าเป็นรุ่นความจุตัวท็อป RAM 12 ROM 256 เนี่ยจะมีแค่สี Charcoal Ink เท่านั้นนะครับอย่างสีที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็จะเป็นสีที่อยู่ในรุ่นความจุ RAM 8 ROM 128 นะครับสีอย่างเงี้ยสวยนะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบคนเนาะกล้องหน้าให้มา 16 ล้านนะครับกล้องหลังให้มา 64 ล้าน 8 ล้าน แล้วก็ 2 ล้าน mono นะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าเรื่องของกล้องเนี่ยกล้องหน้าเนี่ยจะสู้Nord รุ่นพี่ไม่ได้ แต่ว่ากล้องหลังเนี้ยจะอัปเกรดขึ้นมาจาก 48 ให้กลายเป็น 64 ล้าน ซึ่งถ่ายดีมากนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ให้มา 4,500 มิลลิแอมใช้งานจริงเนี่ยผมบอกไว้เลยนะครับว่าอึดกว่า OnePlus Nord รุ่นแรกประมาณ 25%ครับพอร์ตให้มาเป็น Type C ลำโพงเดี่ยวมีแจ็ค 3.5 มิลมาให้นะครับแล้วก็ Android ก็แน่นอนครับ Android 11 ครอบทับด้วย Oxygen OS นะครับนี่คือสเปคโดยคร่าวๆของรุ่นนี้นะใครอยากจะดูรายละเอียดก็ไปดูได้ในคลิป Unbox แกะกล่องละกัน ทีนี้เอาไปใช้งานมานะครับเรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยโอเคเป็นยังไงบ้าง ถ้าคุณจะซื้อไปเล่นโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook Line จง IG พวกนี้ครับปล่อยผ่านได้เลย สิ่งที่ผมชอบในเรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดียในรุ่นนี้คือ 1 ละจอมันเป็นแค่ 90 เฮิร์ตซ์นะครับซึ่งถ้าเป็น 120 เฮิร์ตซ์แล้วไม่ได้เป็น Adaptive อะครับมันจะกินแบตค่อนข้างเยอะไอตัวเนี้ยต่อให้เล่นผ่าน Wi-Fi หรือว่าเล่นผ่าน 5G อะครับแบตเตอรี่มันไม่ค่อยกินเลยคือแบตมันอยู่ทั้งวันสบายๆเลยครับแบตอึดกว่า OnePlus Nord ครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวมอเตอร์สั่นมอเตอร์สั่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็แนะนำว่าไปปิดมอเตอร์สั่นมันละกันตัวนี้มันเป็น Android เวอร์ชันใหม่นะครับ Android เวอร์ชัน11 ซึ่งเป็นเวอร์ชันปัจจุบันเนาะก็ปลอดภัยแน่นอนอยู่แล้วนะครับอีกอย่างคือคุณสามารถที่จะใช้งานตัวสแกนนิ้วใต้จอได้นะครับไม่ใช่ว่าสมาร์ทโฟนทุกรุ่นที่เป็นจอ AMOLED จะมีสแกนนิ้วใต้จอนะครับถ้าเป็นมือถือราคาถูกหรือว่ามือถือที่มันขิงสเปคเวอร์ๆอย่างเฉียวมีอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีสแกนนิ้วใต้จอมันจะต้องไปสแกนนิ้วข้างๆ มีหลายๆคน request มาเรื่องของการซื้อตัวนี้เอาไปใช้ไลฟ์นะครับคือผมเนี่ยได้ลองเอาตัว OnePlus Nord CE เนี่ยไปไลฟ์ใน IG ประมาณ 1 ชั่วโมงไลฟ์ผ่าน 5G ด้วยนะครับแบตเตอรี่ลดไปประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ในเกณฑ์ปกติของการใช้งาน 5G แล้วก็ไลฟ์ไปด้วยนะครับอุณหภูมิความร้อนขึ้นมาน้อยมากนะครับโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยปล่อยผ่านได้แต่ว่า frame rate เวลาไลฟ์เนี่ยมันก็จะไม่สู้ Samsung ก็จะไม่สู้ iPhone น้อยก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับยังมีความแบบหน่วงๆนิดนึงนะครับนี่คือ feeling เรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดียถ้าให้คะแนนก็คง 10 10 มั้งไม่รู้จะติอะไรนะครับ
ซื้อ MacBook มาต้องเช็คเครื่องยังไงใช่ไหมครับ โอเคเดี๋ยวจะเอาไว้ทำคลิปให้เนาะเดี๋ยวขออนุญาต mark ไว้ก่อนแล้วกัน นาฬิกาพี่ตั้มสวยขอบคุณมากครับสวยไหม MacBook Air 256 GB M1 ถือว่าจะเต็มไวไหมครับ เต็มไวแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง โอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะครับ ที่อยู่ด้วยกันจนจบไลฟ์นะครับ เราไลฟ์กันมาเนี่ยโอ้เป็นชั่วโมงแล้วนะครับ
ถัดไปเรื่องของการดูหนังฟังเพลงแล้วกันเนาะคือตัวเนี้ยข้อดีของมันเลยคืออะไรรู้ป่ะคือเวลาเราเอาไปใช้เรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดียหรือว่าใช้เรื่องของการพกพาหรือว่าใช้เรื่องของการดูหนังอะไรเงี้ยถ้าคุณเน้นใช้งานแนวๆเนี้ยครับมันจะเป็นสมาร์ทโฟนราคา 12,000 ที่แบบตอบโจทย์แนวนี้ได้ดีมากสาเหตุหนึ่งเพราะว่า Netflix ตัวเนี้ยเป็น L1 อย่างที่ 2 คือจอมันค่อนข้างใหญ่แล้วเป็นสัดส่วนใหม่คือ 20 ต่อ 9 เวลาเราดูหนังอย่างเงี้ยครับมันจะเต็มจอแล้วพร้อมกับได้รับ Certify เป็น HDR10 ด้วย ซึ่ง อันนี้ผมชอบ แล้วก็น้ำหนักเครื่องเนี่ยมันค่อนข้างเบานะครับ คือเวลาเราไปใช้งานอย่างเช่นดูหนังหรือว่าฟังเพลงอะไรเงี้ยหลายๆคนน่าจะเป็นเหมือนกันคือชอบถือไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ดูหนัง น้ำหนักเครื่องครับ170 กรัมครับ เบามาก คือเบาสุดแล้วในพิกัด rate ราคานี้ถ้าเกิดพูดสั้นๆกันง่ายๆนะครับ อีกอย่างคือเวลามันเอาไปดูหนังนะครับ ไม่ว่าจะคุณจะดูผ่าน 5G หรือว่าดูผ่าน Wi-Fi แบตมันลดน้อยมาก อันนี้เสริมนิดนึงสำหรับคนที่ต้องการซื้อไปใช้ในเรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดียเนาะ คือสมาร์ทโฟนตัวนี้มันมีโหมดที่ช่วยในเรื่องของการใช้งาน 5G ได้ค่อนข้างดีนะครับ อย่างแรกคือเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอะในหน้าตั้งค่าของเครือข่ายเนาะ คุณลองกดเปิดเข้าไปดูเนี่ยมันจะมีเรื่องของการใช้งานซิมคู่ ซึ่งตอนนี้ผมใช้ซิม 5G นะครับ เป็นซิม 5G คู่อยู่นะ ซิม 1 ก็เป็น 5G ซิม 2 ก็เป็น 5G ถ้าโดยเวลาปกติครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้อะไรเยอะ มันจะขึ้น 4G พัททั้งคู่เลย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้งาน 5G อย่างเช่นต้องการที่จะอัปโหลดไฟล์ ดาวน์โหลดไฟล์ หรือว่าเกมมันมีอัปเดต patch อะไรขึ้นมาครับ ตัวมันเนี่ยจะเปลี่ยนจาก 4G พัทมาเป็น 5G ให้อัตโนมัติ แล้วโหมดที่ OnePlus เจ๋งกว่าสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นๆเลยคือโหมด 5G อัจฉริยะเขาซึ่งผมเคยชมไปแล้วใน OnePlus Nord ตัวแรกว่ามันใช้งานได้จริง แล้วมันฉลาดกว่าสมาร์ทโฟนหลายๆแบรนด์ที่ผมเคยเล่นมานะครับ มีเรื่องของโหมดตัวนี้ด้วยครับ คือด้วยความที่ว่ามันเป็น 5G แบบ gen ใหม่แล้วใช่ไหมครับ ตัวนี้สามารถที่จะสลับเรื่องของสมมติว่ามีคนโทรเข้ามาซิม1ใช่ปะมันก็จะสลับให้ซิม2เนี่ยเปิดเน็ตให้แล้วก็ใช้งานซิม2ไปซิม1ก็คุยไปอะไรเงี้ยทำให้เราไม่หลุดมาจากเกมหรือว่าบางทีเรากำลังอัปโหลดไฟล์อยู่ไฟล์ก็จะไม่ได้หลุดออกมา ก็ยังอัปโหลดต่อไปได้ ซึ่งเจ๋งมากอันนี้ผมชอบเลย แล้วเวลาเราอยากจะสลับซิมครับอย่างผมเนี่ยผมมีซิม 5G 2 ซิมเราก็สามารถกดสลับได้จากตรงนี้ได้เลยแบบง่ายๆนะครับแล้วก็เร็วด้วยเห็นไหมเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้วถ้าเราอยากที่จะสลับอีกเราก็แค่เลื่อนลงมาแล้วก็กดสลับปุ๊บเสร็จเลยเร็วด้วยแล้วก็โหมด 5G Auto ของมันอ่ะโคตรฉลาดนะครับ ฉลาดจนอึ้ง เอางี้ดีกว่าว่าคุณใช้งาน 5G ได้แบบสบายใจอ่ะ แม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นแบบ SoC เหมือนกับพวก Dimensity ถัดไปเรื่องของการฟังเพลงบ้างดีกว่านะครับ คือมีแจ็ค 3.5 มิลมาให้เผื่อเอาไปต่อกับเครื่องเสียง audio นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย หรือว่าจะเสียบหูฟังเอาไว้เล่นเกมก็สามารถทำได้ เพียงแต่ว่าลำโพงที่มันให้มาครับเป็นลำโพงเดี่ยว ซึ่งลำโพงเดี่ยวของมันอ่ะเหมาะสำหรับการเล่นเกมมากกว่าเหมาะสำหรับการดูหนังฟังเพลงที่แบบต้องการอรรถรสเสียงดีๆนะครับ คือเสียงที่มันออกมาเนี่ยมันจะมีความแบบแห้งๆหน่อย ซึ่งใน rate พิกัดราคานี้เนี่ยอย่าง Samsung เนี่ยก็ให้ลำโพงคู่มาแล้วนะครับ Xiaomi ก็ให้ลำโพงคู่มาแล้วนะครับ vivo เนี่ยแม้ว่าจะเป็นลำโพงเดี่ยวแต่ก็มีโหมด boost เสียงแล้วก็มิติเสียงลำโพงเนี่ยดีกว่าตัวนี้เยอะตัวนี้ลำโพงไม่ค่อยดีเลยสำหรับผมนะถ้าเกิดคุณจะเอาไปฟังเพลงนะครับไม่ค่อยตอบโจทย์เดี๋ยวเปิดให้ฟังดูดีกว่า
เธอจะพูดอะไรเธออย่าใจร้าย ว่าไม่ได้คิดอะไร ว่าไม่ใช่คนในฝันไม่เคย
ประมาณนี้ คือถ้าเกิดเอาไปฟังเพลงแนวอะคูสติกอย่างเงี้ยครับ ได้ แต่ถ้าเกิดคุณเอาไปฟังเพลงแนว EDM ครับ เดี๋ยวคุณลองฟังดู คือแบบเบสแม่งป่องแป่งมากอะ
เธอมาเคียงข้างกายทนไม่ไหวแล้วออกอาการแบบนี้ตอนที่
เนี่ย
ยิ่งทำให้ใจละลาย
เห็นไหมแบบปึ้ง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 อ่ะ โอเค ดังนั้นถ้าคุณจะซื้อไปฟังเพลงนะครับ มันเหมาะสำหรับฟังเพลงอะคูสติก แต่ถ้าเกิดฟังเพลงแนว EDM อย่าง Post Malone Lil Pump หรืออะไรเงี้ย โอ้โห ไม่ได้เลยนะครับ ไม่ได้เลย ผมหักคะแนนเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะนะ ดูหนังฟังเพลง ผมให้ 8 เต็ม 10 หรือไม่ก็ 9 เต็ม 10 จอดีNetflix ดี แต่ลำโพงไม่ค่อยตอบโจทย์ผม อันนี้ต้องบอกตรงๆนะ ถัดไปเรื่องของกล้องนะครับ สมาร์ทโฟนตัวนี้เนี่ย กล้องเนี่ยก็เป็นทั้งจุดเด่น แล้วก็จุดด้อยในตัวเดียวกัน กล้องหน้าให้มา 16 ล้านพิกเซลนะครับ ใน OnePlus Nord รุ่นพี่เนี่ยจะให้กล้องหน้าคู่มานะครับ คือตัวนั้นเนี่ยกล้องหน้าชัดเจนเลยว่าโหดมาก ตัวนี้ครับกล้องหน้าค่อนข้างแคบไปหน่อยนะครับ แล้วก็ความละเอียดน้อยไปหน่อยนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยใน rate ราคานี้เนี่ยอย่าง vivo อย่าง Samsung อ่ะเขาให้กล้องหน้า 32 ล้านกันมาแล้ว ตัวนี้ยังให้กล้องหน้า 16 ล้านอยู่ ซึ่งมันเก่าไปไปถ่ายมาดีไหมดีครับ มันเหมาะเป็น character แบบกล้องหน้าแบบผู้ชายผู้ชายอ่ะ เอาจริงๆมันไม่ได้แบบเหมาะสำหรับผู้หญิงมากนะ เพราะว่า1ละโหมด beauty ก็ไม่ได้มีมาให้นะครับ การทำ scene optimize นู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้มันก็แบบไม่ได้เยอะเท่าโหมดลูกเล่นก็ไม่ได้เยอะเท่ากับ vivo oppo samsung อันนี้ต้องบอกกันตรงๆเลยนะครับ ถามว่าใช้งานได้ไหมมันใช้งานได้ คือเพียงพอสำหรับการใช้งานในทั่วๆไป ข้อดีที่ผมไปเจอมานะ คือเวลาเราไปถ่ายย้อนแสงครับ HDR มันค่อนข้างดีนะครับ การทำหน้าชัดหลังเบลอก็โอเค อยู่ในเกณฑ์ที่ดี skin tone ก็โอเค อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแบบทั่วๆไปอ่ะของ rate ราคานี้ถ้าให้คะแนนก็คงแบบ8เต็ม10อ่ะ ส่วนงานวิดีโอนะครับก็ถ่ายได้ Full HD 60 เฟรม นี่คือข้อดีนะครับ แต่ว่าข้อเสียเลยคือมุมมองมันจะแคบทั้ง 30 เฟรมทั้ง 60 เฟรม คือมันแคบมาก ยื่นสุดมือแล้วมันก็ยังแคบอยู่นะครับสำหรับวิดีโอนะ แล้วก็ไม่สามารถจะปิด EIS ด้วยนะครับ ก็จำเป็นต้องใช้วิดีโอแบบแคบๆแบบนั้นต่อไปนะครับ แต่ว่าข้อดีคือมันนิ่งมากครับ ไม่ว่าคุณจะถ่ายกลางวัน หรือว่าคุณจะถ่ายกลางคืน 30 เฟรม 60 เฟรม มันนิ่งมาก กลางคืนอาจจะมีย้วยบ้างนิดหน่อย แต่อยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้เมื่อเทียบกับราคานี้นะครับ ส่วนตัวผมให้คะแนน 8 เต็ม 10 อยู่ในเกณฑ์ดีครับ แต่ไม่ได้ดีเวอร์นะครับ ส่วนกล้องหลังครับ อันนี้ต้องชมเชยเขาจริงๆว่าเลนส์หลักเนี่ยเขาทำการบ้านมาได้ดีนะครับ เลนส์หลักที่ให้มาเนี่ยเป็น 64 ล้านนะครับ ใช้งานดีมากนะครับ ภาพนิ่งคือแบบโอ้โห my goodness คือดีเลยแหละ โดยเฉพาะถ้าเกิดคุณไปเทียบกับ Samsung อ่ะ ซึ่ง Samsung เนี่ย rate ราคานี้นะครับ ภาพนิ่งนี่ไม่เป็น 2 รองใครเลย เทียบกับ vivo เทียบกับอะไรเงี้ย ภาพนิ่งยังแบบยังแอบกินบ้างอะไรบ้างอยู่นะครับ ถ้าคุณไปเทียบกับ OnePlus Nord ตัวแรกที่เป็นรุ่นพี่เขาที่แบบขายแพงกว่า กล้องหลังตัวนี้นะครับ ดีกว่า HDR ดี Dynamic Range ดีนะครับ การเก็บสีดี Auto Focus ดี คือแบบเฮ้ย เป็นกล้องหลักตัวหนึ่งที่แบบคุ้มค่ากับราคามากๆนะครับ แล้วก็ใช้งานง่าย เลนส์ Ultra Wide นะครับ มันให้มาแค่ 8 ล้าน แล้วเวลาเราไปถ่ายเทียบกับพวก Samsung ถ่ายเทียบกับพวก iPhone อะไรเงี้ย มันสู้ไม่ได้ แต่ว่าข้อดีของเลนส์ Ultra Wide ตัวนี้คือว่า White Balance ค่อนข้างดีนะครับ สีสันค่อนข้างดี การเปิดเงาอะไรพวกนี้ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าไปซูมไป crop ดูเมื่อไหร่เนี่ยคือจบเลย เลนส์อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น monochrome ซึ่งใช้งานอะไรไม่ได้ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเลนส์ที่มันให้มาเนี่ยที่ผมชอบสุดนะคือเลนส์64 ล้าน ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเวลาคุณไปถ่ายรูปมาเนี่ยคุณจะเห็นได้เลยว่าโดยเฉพาะกลางคืนนะเทียบกับ Samsung อ่ะโอ้โหแบบเฮ้ยชนะ Samsung เฉย แต่ว่าเลนส์ Ultra Wide กับเลนส์ mono มันก็แบบไม่ได้สู้กับชาวบ้านเขาได้ คะแนนก็ 9 เต็ม 10 ครับ ผมชอบมากในภาพนิ่งกล้องหลังนะครับแต่ว่า ลูกเล่นหรือว่าโหมดอะไรพวกนี้ไม่ค่อยมีเยอะนะ มีแค่แบบหลักๆ ให้ได้ใช้กลางคืนหรืออะไรพวกนี้ครับ ทีนี้งานวิดีโอนะครับ กล้องหลังเนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอ 4K ได้นะครับ สามารถถ่ายวิดีโอ Full HD 60 frame rate ได้ แล้วก็เลนส์ Ultra Wide เนี่ยถ่ายได้แค่ Full HD 30 เฟรม ซึ่งเป็นมาตรฐานของ rate ราคานี้อยู่แล้ว เอาไปถ่ายเทียบกับ Samsung มานะครับ เอาไปถ่ายเทียบกับ iPhone มา คือต้องบอกก่อนว่าข้อดีของมันคือมันนิ่งมาก Samsung เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณถ่าย 4K หรือว่าถ่าย Full HD 60 เฟรม จะไม่มี EIS มาให้ ซึ่งมันสั่นมาก มันสั่นจนเวียนหัวดูไม่ได้เลย แต่ว่า OnePlus เนี่ยถ้าเป็นกลางวันนะเขาสู้ได้เลยครับ นิ่งกริบเลยครับ เทียบกับ Samsung มา เฮ้ย เห็นความต่างอย่างชัดเจนทั้ง 4K 30 ทั้ง Full HD 60 ถ้าเป็น Full HD 30 ที่ Samsung มี EIS อันนี้จะสู้ไม่ได้ ก็ต้องบอกไว้แบบตรงๆกัน แล้วก็เลนส์ Ultra Wide ครับ Samsung มัน number one อยู่แล้วเรื่องของเลนส์ Ultra Wide เลนส์ราคา 12,000 ก็ต้องปล่อยเขาไปในงานวิดีโอนะครับ โดยรวมตัวนี้สู้อะไรกับ rate ราคานี้ได้บ้าง อย่างแรก 4K มี EIS ซึ่งหลาย ๆ แบรนด์ไม่มีมาให้นะครับ Full HD 60 มี EIS หลาย ๆ แบรนด์ไม่มีมาให้ แต่ว่าข้อเสียคือมันจะ crop เข้ามานิดนึง แต่ว่าผมยอมรับได้นะ เพราะว่าคุณภาพที่มันออกมาคือแบบมันชัดเจนเลยว่ามันดีขึ้นจริง ๆ นะครับ แล้วมันดูไม่เวียนหัวด้วย ข้อเสียคือเลนส์ Ultra Wide เวลาถ่ายวิดีโอครับ จะสู้ Samsung ไม่ได้ จะสู้ Oppo Vivo ไม่ได้ และเวลาเอาไปถ่ายกลางคืนครับ ด้วยความที่มันเป็น EIS นี่แหละ มันจะมีอาการย้วยๆอยู่บ้าง แล้วก็ไม่สามารถจะปิดได้ด้วยนะครับ อาจจะต้องรออัปเดตให้มันแบบเปิดปิด EIS ได้หรือไม่ก็รออัปเดตให้ EIS กลางคืนดีขึ้นมากกว่านี้หน่อยนึง คะแนนวิดีโอกล้องหลังก็ให้สัก 8.5 เต็ม 10 แล้วกันนะครับ อยู่ในเกณฑ์ค่อนไปทางดีแล้ว แต่ยังดีไม่สุดนะครับ ถัดไปเรื่องของการเล่นเกม ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้มันเป็น Snapdragon 750 ดังนั้น ข้อดีของ Snapdragon คือเกมหลาย ๆ เกมเนี่ยมันจะ optimize มาเพื่อมัน อย่างเช่น pubg เงี้ย อย่างเช่น rov เงี้ย คุณก็สามารถจะเล่นความละเอียดสูง ๆ ได้นะครับ คุณสามารถเปิด 60 frame rate ได้ ซึ่ง rate ราคานี้ถ้าเทียบกับพวก Dimensity 800 นะครับ Dimensity 1000 พวกนี้เนี่ยมันจะเปิด ROV 60 frame rate ไม่ได้ มันจะเปิด Call of Duty สูงสุดไม่ได้นะครับ ตัวนี้ทำได้ แล้วก็เท่าที่ผมไปลองเล่นมากับแบงค์นะครับ คือสิ่งที่เราประทับใจมาก ๆ เลยคือ 1 ละ เวลาเล่นไปนาน ๆ แบตเตอรี่ลดน้อยมากนะครับ คือแบตอึดกว่า Samsung แบตอึดกว่า OnePlus Nord รุ่นแรกนะครับ อาจจะด้วยอย่างแรกหน้าจอที่ให้มาเนี่ยเป็นแค่ 90 เฮิร์ตซ์ข้อดีของ 90 เฮิร์ตซ์คือมันยังลื่นกว่า 60 อยู่ แต่มันไม่ได้กินแบตเท่ากับพวก 120 นะครับ และเรื่องของแบตเตอรี่ที่มันให้มานะครับที่เป็น 4,500 มิลลิแอมซึ่งอึดกว่า OnePlus Nord รุ่นแรกเลยมันทำให้เราแบบเล่นเกมได้แบบสบายๆ ความร้อนที่มันออกมาก็ไม่ได้เยอะเลยครับ อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ไม่รู้สิ คือเอาไปเล่นเกมมาชอบอะงงเหมือนกันว่าทำไมถึงเล่นเกมแล้วชอบกว่า Nord ทั้งที่ Nord เนี่ยมันให้มาเป็น Snapdragon 765นึกออกมันควรจะฟินกว่านี้ถูกปะแต่ตอนนี้เล่นเกมได้ฟินกว่าเฉยเลย <laughs> หาเหตุผลไม่ได้ว่าทำไมแต่เล่นเกมดีแล้วครับ อีกอย่างคือ feeling การเล่นเกมเนี่ยด้วยความที่ว่าเครื่องมันเบาอะครับแล้วจอมันเป็นสัดส่วนยาว ไม่ใหญ่ไป ไม่หนาไป ไม่หนักไปแบบพวกมี่ไอตัวเนี้ยคืออยู่ตรงกลางเลยครับแล้วสามารถใส่แจ็ค 3.5 มิลเวลาเล่นได้ด้วย มันทำให้เราแบบเฮ้ยสะดวกคล่องตัว อยากจะใช้หูฟังก็ได้เพราะว่าบลูทูธที่มันให้มาเนี่ยมันเป็นบลูทูธ 5.1 คุณสามารถจะเปิด game mode เล่น low latency ได้แบบสบายๆไอ้ตัวนี้ก็ทำได้นะครับหรือว่าวันดีคืนดีเราอยากจะแชร์ภาพหน้าจอไปออกตัวแอปพลิเคชันที่มันทำมาอย่างเช่นตัวเดาหวานอะไรเงี้ยคุณก็ไปเสียบแล้วก็ไป stream ออก Facebook ออก YouTube ผ่านคอมคุณอะไรเงี้ยมันทำได้ผมกับแบงค์ลองแล้วเมื่อวานนะครับเอ้ยแม่งเจ๋งนะครับคือสายเล่นเกมผมว่าน่าจะชอบเลยถ้าเล่นเกมอย่าง ROV อย่างไรเงี้ยครับโอ้ยสบายโอ้โหฟินมากบอกเลย pubg เงี้ยโอ้โหเล่นโคตรดีนะครับ Call of Duty เงี้ยคือเฮ้ยเกมหลักๆที่เราโหลดมาเกือบ10เกมอะครับมันเล่นได้ลื่นหมดเลยมีแค่เกมระดับสูงเท่านั้นที่แบบมันเล่นไม่ลื่นอย่างเช่น Genshin Impact เนี้ยคือ Genshin มันพอเล่นได้ครับแต่มันไม่ลื่นเท่ากับพวก870ไม่ลื่นเท่ากับ865ไม่ลื่นเท่ากับ888แน่นอนอยู่แล้วด้วย rate ราคามันอันนี้คุณก็ต้องยอมรับไว้แต่ถ้าเราเป็นเกมบ้านๆอ่ะเอาได้เลยครับดีมากข้อเสียคือลำโพงมันเนี่ยมันเป็นลำโพงเดี่ยวไม่ใช่ลำโพงคู่ถ้าคุณเล่นเกมแนว pubg หรือว่า Call of Duty แล้วต้องการเสียงซ้ายขวานะครับอาจจะต้องเสียบแจ็ค 3.5 มิลและถ้าเกิดว่าคุณ pre-order กับ ais อะไรเงี้ยครับสั่งซื้อผ่าน ais ออนไลน์นะคุณจะได้ตัวหูฟังที่เป็นตัว wireless bullet ของมันมาด้วยแล้วก็ในกล่องที่เป็น gift set ที่เขาแถมมาให้เนี่ยจะมีหูฟังแจ็ค 3.5 มิลมาให้อยู่แล้วถ้าเกิดไปซื้อที่อื่นอย่างเช่น Lazada Shopee อะไรเงี้ยอาจจะต้องสั่งหูฟังมาเพิ่มเพราะว่าในกล่องไม่มีหูฟังมาให้ถ้าให้คะแนนในเรื่องของการเล่นเกมถ้าเป็นผมนะผมให้ 9.5 เต็ม 10 เลยคือผมชอบมากแบตเตอรี่เนี่ยเอาแบบความรู้สึกผมนะแบตเตอรี่ตอนที่เอาไปเล่นมาเนี่ยเทียบกับ Samsung A52 5G เนี่ยระยะเวลาในการเล่นเนี่ยพอๆกันเลยตัวนี้แอบอึดกว่านิดนึงเพราะว่าจอมันเป็นแค่ 90 เฮิร์ตซ์แล้วก็เทียบกับ Nord ตัวแรกแล้วเนี่ยผมว่าตัวนี้แบตเตอรี่น่าจะอึดกว่าประมาณแบบ 20% เป็นขั้นต่ำเลยหรือถ้าเกิดว่ามันเกิดหมดขึ้นมาอะในกล่องเนี่ยเขาแถมอะแดปเตอร์ fast charge 30 วัตต์ไปให้นะครับเป็น Warp Charge 30T Plus ของเขานะครับ0จนถึง 70% เนี่ยในระยะเวลาแค่ 30 นาทีเท่านั้นคือเร็วมากในพิกัด rate ราคานี้เนี่ยน่าจะเป็น fast charge ที่เร็วเกือบจะที่สุดแล้วเป็นรองแค่ 65 วัตต์กับ 33 วัตต์ของมี่เท่านั้น0จนถึง 100เนี่ยประมาณ 1 ชั่วโมงเต็มโคตรโหดหวดได้สายเล่นเกมไม่มีปัญหานะครับสุดท้ายเรื่องของเซ็นเซอร์ความร้อน speed เน็ตเป็นยังไงบ้างนะครับคือผมไปทดสอบมาค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเป็น speed ของ 5G อะครับสูงสุดที่ผมไปทดสอบมาได้อยู่ที่ประมาณ 330 แล้วก็อัพโหลดที่ประมาณ 60 MB per sec นะครับ speed 5G อยู่ในเกณฑ์ปกติของ rate ราคานี้นะครับพอๆกันเลยกับ Samsung พอๆกันเลยกับ vivo Oppo พวกนี้ไม่ได้หนีห่างจากกันมากถ้าเทียบกับพวก Dimensity เนี่ยผมคิดว่า Dimensity อย่าง 800U หรือว่า 1000 นะครับพวกนั้นจะดีกว่านี้อาจจะต้องเป็นจุดพิจารณาบางส่วนถ้าเกิดว่าคุณชอบใช้งาน 5G แบบจริงจังนะครับตัวนี้มันสู้ Dimensity ไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับ Snapdragon ด้วยกันแล้วเนี่ยนะครับมันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ปกติของ rate ราคานี้ได้เลย Wi-Fi ที่มันให้มานะครับก็เป็น Wi-Fi แบบทั่วๆไปนะครับก็คือ 300/300 ไม่ได้เป็นพวก Wi-Fi พวกราคาแพงๆที่มันแบบรับได้ถึง 700 800 อะไรขนาดนั้นสามารถใช้งาน Wi-Fi ที่มันแฝงมากับ 2.4 GHz ได้ด้วยนะครับก็ทั่วๆไปครับ 5G กับ Wi-Fi ไม่มีปัญหานะ นะครับสามารถใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็รองรับ 5G ทั้ง 2 ซิมนะครับแต่อาจจะไม่ได้แบบ Dual Standby นะคุณจะต้องมากดสลับ 5G ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยมันขึ้น 5G แล้วใช่ปะเดี๋ยวผมจะสลับซิมให้ดูปุ๊บมาเป็นซิม 1 เดี๋ยวซิม 1 ก็จะเป็น 5G อย่างเงี้ยเวลาเรากด Speed Test ปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นเป็น 4G Plus เห็นไหมกลายเป็น 5G ละคือโหมด auto ของ OnePlus อะครับดีมากในเรื่องของการสวิตช์ 5G หรือว่า 4G หรือว่า 4G Plus มันจะรู้ด้วยตัวของมันเองเราไม่ต้องมาคอยกดเปิดปิดเหมือนกับ iPhone ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆใน rate ราคานี้ที่ผมเล่นมานะ OnePlus น่าจะมีโหมดสวิตช์ 5G ที่ฉลาดที่สุดแล้วตัวเซ็นเซอร์อย่างเช่นการนำทางนะครับ GPS นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเท่าที่ผมไปลองใช้งานมานะถ้าอยู่ในอาคารจะอยู่ในเกณฑ์ปกติคือติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับช้าบ้างเร็วบ้างแต่ว่าจับได้เยอะครับถ้าคุณไปอยู่ข้างนอกอย่างเช่นวิ่ง Grab Food Line Man หรือว่าอะไรพวกนี้ครับอันนี้ผมจะแนะนำให้ซื้อเว้ยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าผมได้ลองไปใช้งานจริงมาไปขับรถเมื่อเช้าแล้วก็ลองเปิดไอ้ตัวนี้มันดูครับอยู่ไหนละนี่คุณดูเขียวทั้งกระดานน่ะคือแบบเฮ้ยเปิดปุ๊บติดปั๊บแล้วเขียวหมดเลยแล้วคุณดูค่าระยะเหลื่อมล้ำอ่ะ3 เมตรอ่ะ rate ราคานี้นะครับน้อยรุ่นมากที่จะจับ GPS ได้เยอะขนาดนี้แล้วจับได้เร็วขนาดนี้แล้วก็จับได้แม่นขนาดนี้นะครับแต่ต้องไปอยู่นอกอาคารถ้าคุณแบบขับรถใต้ทางด่วนบ่อยๆหรือว่าเข้าป่าเข้าเขาบ่อยๆอะไรเงี้ยไอ้ตัวนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ตัวนี้จะเหมาะสำหรับสายแบบไรเดอร์ Grab Food ส่งของในเมืองอะไรพวกนี้มากกว่านะครับพวกเซนเซอร์พวกนี้ก็น่าจะให้มาครบนะเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่มี gyroscope มาให้นะครับเผื่อใครอยากจะใช้นะครับเอาไปใช้ในการเล่นเกมได้นะแล้วก็มีพรายน้ำมี light sensor นะครับแต่ว่า light sensor เนี่ยต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ฉลาดมากเวลาผมออกไปกลางแดดอะไรเงี้ยมันจะใช้เวลานิดนึงในการที่จะเร่งตัวเองขึ้นมาแต่ก็ใช้งานได้นะครับแล้วก็มี accelerometer มาให้ใช้นู่นนี่นั่นค่อนข้างครบนะครับทั้ง Wi-Fi 5G GPS โดยส่วนตัวแล้วผมให้ผ่านสรุป OnePlus Nord CE มันน่าซื้อไหมนะครับคือต้องดูก่อนถ้าเกิดว่าเราเทียบกับรุ่นก่อนหน้าที่เป็นรุ่นพี่เขาที่แบบเปิดมาด้วยราคา 15,000 อย่าง OnePlus Nord รุ่นแรกอะไรเงี้ยครับไอตัวนั้นเนี่ยเปิดมาด้วย 15,000 ตัวนี้เปิดมาด้วย 12,999 ตัวนี้ถูกกว่าแล้วก็สิ่งที่มันได้เพิ่มมากกว่านั้นก็คือว่าตัวแบตเตอรี่มันอึดกว่าจาก 4,100 มาเป็น 4,500 นะครับใช้งานจริงเนี่ยอึดกว่า OnePlus Nord ประมาณ 2 ชั่วโมงอะ CPU ความแรงคือใกล้ๆกันมากนะครับคือแทบจะเหมือนกันเลยดีกว่า 5G ใช้งานได้จริงครับทั้ง 2 ซิมเลยผมลองให้แล้วและตัวกล้องหลังครับอันนี้กล้องหลังดีขึ้นต้องยอมรับเลยว่ากล้องหลัง 64 ล้านที่ให้มานี่คือแบบจี๊ดจ๊าดมากแต่ว่าถ้าเราไปเทียบกับแบรนด์อื่นๆใน rate ราคาเดียวกันนี้นะครับกล้องหน้าก็สู้ชาวบ้านเขาไม่ได้นะครับแล้วก็ตัวเลนส์ Ultra Wide ก็สู้ชาวบ้านเขาไม่ได้ก็ต้อง weight ไว้ว่าเฮ้ย rate ราคานี้คุณจะเลือกตัวไหนดีนะครับผมเชื่อนะว่ามันมีดีพอที่มันจะขายได้เพราะว่าตอนแรกที่ผมได้มาเนี่ยผมค่อนข้างอคติกับมันพอสมควรแต่พอเอาไปใช้งานจริงมาหลายๆอย่างผมรักมันที่สำคัญนะครับเขามีโปรโมชั่นคู่กับ AIS เดี๋ยวผมเล่าราคาแบบละเอียดละเอียดเลยดีกว่า OnePlus Nord CE นะครับที่ AIS นะถ้าคุณซื้อผ่านเครือข่าย AIS นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 5,990 บาทนั่นคือราคาที่คุณจะซื้อผ่าน AIS Store ออนไลน์และติดโปร 1199 แบบ Unlimited 5G นะครับ และก็รายเดือนเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 699 บาทนะครับ แต่ว่าจะได้ราคาเครื่องประมาณ 7,200 กว่าบาทไปแทน โปรโมชั่นเนี่ยมีตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายนจนถึงวันที่ 6 กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ของแถมเนี่ยมีมูลค่าประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับ มีทั้งประกันจอแตก มีทั้ง gift set มีทั้งตัวหูฟัง wireless นะครับ ลองไปดูรายละเอียดกันแล้วกัน เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้เนาะ โอเค ถ้าอยากจะดูรีวิวกล้องเพิ่มเติมก็สามารถไปดูได้ที่ช่องพี่นิวเบิร์นแคมนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะดูเกมเพิ่มเติมนะครับแบบละเอียดละเอียดเนาะ ก็สามารถไปดูได้ที่ช่องแบงค์เกมจ๋า ถ้าอยากจะดู vs ระหว่าง Nord CE กับ Nord เฉยๆนะครับ ก็ไปดูได้ที่ช่องตั้มยัง <laughs> หรืออยากจะดู vs รุ่นไหนกับรุ่นไหน อยากดู vivo กับตัวนี้ อยากดู Samsung กับตัวนี้ คอมเมนต์ขอมา เดี๋ยวจัดให้ วันนี้ผมตั้มกับ OnePlus Nord CE 5G ขอลาไปก่อนแล้วกัน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ จุ๊บๆ